นี่คือคฤหาสน์ของพระเป็นเจ้าและประตูแห่งสวรรค์ ข้อความที่ยาโคบกล่าวขึ้น ภายหลังที่พระเจ้าได้โปรดให้เขาเห็นที่ประทับของพระองค์ ซึ่งเป็นเรื่องราวจากหนังสือปฐมกาลที่ปรากฏเด่นชัดอยู่ที่ด้านหน้าของวัดน้อย ประจำโรงเรียน Assumption Sriracha ที่นักเรียนเก่าทุกรุ่นคุ้นเคยกันดีนั้น เป็นสถานที่แห่งการรำพึงภาวนา และแสดงคารวกิจต่อองค์พระเป็นเจ้า ผู้ทรงเป็นเจ้าของแท้จริงของโรงเรียนแห่งนี้ ตลอดระยะเวลากว่า หก ทศวรรษ เจษฎาธิการมงฟอร์ต เดโรซาริโอ ภราดาคณะเซนคาเบรียนชาวสเปน ผู้เป็นมิชชันนารีเดินทางจากแดนไกลสู่เมืองไทย เพื่อสืบทอดจิตตารมณ์ของท่านนักบุญลุยส์มารีเดมงฟอร์ต ด้วยการแพร่ธรรมผ่านงานด้านการศึกษา ภายหลังจากสงครามโลกครั้งที่สอง ภราดามงฟอร์ตได้ปฏิบัติหน้าที่อธิการโรงเรียน Assumption Sriracha สืบต่อจากภราดาเทโอฟาน ชินบุญญานันท์ ผู้เป็นอธิการท่านแรก ที่ริเริ่มแผ้วถางก่อสร้างโรงเรียน Assumption Sriracha ภราดามงฟอร์ตดำรงตำแหน่งตั้งแต่คริสตศักราช หนึ่งเก้าห้าสาม ถึง หนึ่งเก้าหกหนึ่ง ด้วยวัย ห้าสิบสาม ปี ได้ดำเนินการก่อสร้างอาคาร ปรับภูมิทัศน์ และจัดการวางผังอาคารต่างๆ ให้เป็นแบบแผนยิ่งขึ้น จากความตั้งใจที่จะยกฐานะโรงเรียนที่ท่านดูแลอยู่ให้ขึ้นไปสู่ระดับสูง พร้อมสำหรับการจัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียน ด้วยจุดมุ่งหมายนี้เอง ท่านจึงมีความพยายามอย่างเต็มเปี่ยม ที่จะพัฒนาอาคารสถานที่ของโรงเรียน โดยการขอรับบริจาคจากผู้ปกครอง ซึ่งได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่ง ทำให้โรงเรียนเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว จากโรงเรียนกลางป่า กลายเป็นโรงเรียนประจำที่ยิ่งใหญ่ ต้นคริสตศักราช หนึ่งเก้าห้าสี่ บริษัทคริสเตียนีและนิวเซนไทยจำกัด ทำการก่อสร้างตึกหลังแรก ยาว หกสิบสอง เมตร กว้าง สิบสอง เมตร เป็นตึกสองชั้น ใช้เป็นตึกนอนของนักเรียนประจำ มีชื่อภาษาไทยว่านฤมล หมายความว่าบริสุทธิ์ เพื่อเทิดพระเกียรติแด่พระนางมารีพรหมจารี ผู้ปฏิสนธินิรมล ต่อมา คริสตศักราช หนึ่งเก้าห้าห้า ก่อสร้างตึกเซนคาเบรียน เป็นตึกเรียนสองชั้น กว้าง สิบ เมตร ยาว หกสิบ เมตร ชั้นบนเป็นห้องเรียนที่ต่างไปจากห้องเรียนธรรมดา คือมีพื้นที่ลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู ชั้นล่างเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ ตึกหลังนี้ออกแบบตามแนวคิดของชาลเอดัวชันเรกรี หรือที่รู้จักกันในนาม เลอกอบูซิเย สถาปนิกชาวสวิสผู้มีชื่อเสียง ตามด้วยตึกอัสสัมชัญ ตึกเซนต์หลุยส์ ตึกมงฟอร์ต โรงพละศึกษา และตึกอำนวยการ ผลงานชิ้นสุดท้าย อันเป็นที่เชิดหน้าชูตาของโรงเรียน ซึ่งเป็นฝีมือของอธิการมงฟอร์ต นั่นคือ อาคารที่เป็นศูนย์รวมชีวิตจิตใจของชาวอัสสัมชัญศรีราชา และรวมถึงคณะภราดาเซนคาเบรียนแขวงประเทศไทย เป็นงานก่อสร้างชิ้นสุดท้ายของท่าน ก่อนที่จะจากโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาไป คือโบสถ์ประจำโรงเรียน อาคารกึ่งทรงกลม ที่ภายในออกแบบคล้ายโรงละคร สามารถมองเห็นส่วนสำคัญได้จากทุกพื้นที่ ด้วยไม่มีเสามาบดบังสายตา อาคารด้านนอกมีลักษณะเป็นรูปพัดคลี่ รัศมียาว สามสิบสี่ เมตร ด้านหน้าเป็นส่วนโค้งครึ่งวงกลม ยาว ห้าสิบสอง เมตร ที่จุดศูนย์กลางของวงกลม เป็นหอระฆัง และกางเขนสูง ยี่สิบหก เมตร ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่บนพื้นที่ของอัสสัมชัญศรีราชา วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน หนึ่งเก้าหกศูนย์ ตรงกับวันฉลองท่านนักบุญหลุยส์มารีเดอมงฟอร์ต ผู้สถาปนาคณะเซนคาเบรียน พระอัครสังฆราชจอห์นกอร์ดอน เอกอัครสมณทูตนครรัฐวาติกันประจำประเทศไทย เป็นประธานประกอบวจนพิธีกรรมวางศิลาฤกษ์โบสถ์หลังนี้ และในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ หนึ่งเก้าหกหนึ่ง ซึ่งตรงกับวันฉลองการถวายพระกุมารเยซูในพระวิหาร พระสังฆราชฟรังซิสเซเวียร์ สงวนสุวรรณศรี ประมุขแห่งสังฆมณฑลจันทบุรีในขณะนั้น เป็นประธานพิธีบูชาขอบพระคุณเสกโบสถ์ใหม่ พร้อมด้วยคณะสงฆ์และนักบวชชายหญิงจำนวนมาก ภราดายอนแมรี่ได้บันทึกว่า ภราดามงฟอร์ตไม่เคยเอ่ยถึงค่าใช้จ่ายของการก่อสร้างโบสถ์หลังนี้เลย ด้วยว่าท่านวางใจในองค์พระญาณสอดส่องจนในที่สุด วัดซึ่งอาจเรียกได้ว่าเป็นพระวิหารของโรงเรียนก็เสร็จสมบูรณ์ อย่างไรก็ดี มีอีกสิ่งหนึ่งที่ภราดามงฟอร์ตยังคงไม่ถูกใจ นั่นคือไม้กางเขนสูง ห้าเมตรห้าสิบเซนติเมตร ที่ยังไม่มีพระรูปของพระเยซูคริสต์เจ้า แต่แล้ววันหนึ่ง ภราดายอนแมรี่ และภราดามงฟอร์ต ไปร่วมงานที่สถานเอกอัครราชทูตราชอาณาจักรสเปนประจำประเทศไทย ในครานั้น ท่านทั้งสองได้พบกับสตรี ผู้เป็นภรรยาของนายอาร์โรเบิร์ตไรเดนชาวอเมริกัน ซึ่งได้เชิญภราดาไปรับประทานอาหารที่บ้าน และพบว่านายทหารชาวอเมริกันท่านนี้เป็นผู้มีฝีมือในการแกะสลักไม้เป็นงานอดิเรก จึงได้ขอให้นายอาร์โรเบิร์ตไรเดนแกะสลักไม้เป็นพระรูปองค์พระเยซูเจ้า สูง สองเมตรห้าสิบเซนติเมตร โดยภราดาฟรังซัวได้ติดต่อขอไม้สักจากโรงเลื่อยของผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนเซนคาเบรียน ซึ่งมีกิจการโรงเลื่อยใหญ่โต และเคยแสดงความประสงค์กับภราดายอนแมรี่ไว้ว่า หากต้องการไม้ชนิดใดก็แจ้งมาได้ เพียงแต่จะต้องจัดหารถไปบรรทุกเอาเอง ใช้เวลานานกว่า ห้า ปี พระรูปก็เสร็จสมบูรณ์ นายอาร์โรเบิร์ตได้บรรจงแกะสลักถ่ายทอดเรื่องราวพระมหาทรมาน ช่วงสุดท้ายก่อนที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าจะสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน พระรูปนี้ได้นำมาติดตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน หนึ่งเก้าหกแปด ในวันนั้นเองด้วยพระญาณสอดส่องขององค์พระเป็นเจ้า สุภาพสตรีชาวอิตาเลียนที่เดินทางมาศึกษางานศิลปะในประเทศไทยได้ติดตามมาด้วย เธอหยุดที่ประตู เพ่งพิศภาพในวัดทั้งหมด และเสนอที่จะสรรสร้างภาพโมเสกไว้สำหรับวัดน้อยแห่งนี้ ภารดามงฟอร์ตตัดสินใจในทันที โดยเลือกเหตุการณ์ที่สำคัญในพระชนชีพของแม่พระมาจัดทำเป็นภาพประดับกระเบื้องโมเสก แสดงเหตุการณ์อัครเทวดาคาเบรียลแจ้งสารแก่พระนางมารี และภาพแสดงเหตุการณ์แม่พระรับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ทั้งกายและวิญญาณ ซึ่งทั้งสองภาพนี้เป็นภาพสำคัญเกี่ยวเนื่องกับชีวิตจิตของหมู่คณะภราดาเซนคาเบรียลทั้งสองภาพ วัดน้อยประจำโรงเรียน Assumption Sriracha ได้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาของบรรดาคณะภราดา เป็นสถานที่ถวายตัว และเป็นสถานที่ประกอบกิจปลงศพในวาระสุดท้าย รวมถึงบรรดาคริสตชนในพื้นที่ใกล้เคียง ได้เข้ามาร่วมถวายสักการะบูชาพระเจ้าได้ด้วย โดยสังฆมณฑลจันทบุรี ได้มอบหมายให้เจ้าอาวาสวัดพระหฤทัยของพระเยซูเจ้า เป็นผู้รับผิดชอบดูแล มอบหมายพระสงฆ์มาเป็นผู้อภิบาล และยังมีพระสงฆ์จากบ้านเณรคณะคามิเลียน และบ้านเณรพระมารดานิจานุเคราะห์ของคณะพระมหาไถ่สลับกันมาเป็นผู้อภิบาล ในโอกาสฉลองสุวรรณสมโภชครบ ห้าสิบ ปีของวัดน้อยแห่งนี้ ภารดาศักดากิจเจริญ ผู้อำนวยการโรงเรียนในขณะนั้น ได้อนุสรณ์คำนึงถึงภารดามงฟอร์ต เดลโรซาริโอ ผู้ริเริ่มก่อสร้างวัดน้อยประจำโรงเรียนแห่งนี้ จึงได้นำชื่อ เดลโรซาริโอ ซึ่งเป็นภาษาสเปน ที่หมายถึงสายประคำศักดิ์สิทธิ์มาใช้เป็นนามของวัด ผ่านกาลเวลากว่า หกสิบ ปี วัดน้อยหลังนี้มีบางส่วนชำรุดเสียหาย ในคริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ สมัยของภราดาด็อกเตอร์พิสูจน์วาปีโส ผู้อำนวยการโรงเรียน Assumption Sriracha ลำดับที่ ยี่สิบเอ็ด เห็นถึงความสำคัญของโบสถ์หลังนี้ จึงประชุมกันในคณะภราดาและผู้เกี่ยวข้อง เพื่อเริ่มดำเนินการปรับปรุงบูรณะภายในวัด เพื่อรักษามรดกทางวัฒนธรรม และจิตวิญญาณของโรงเรียนและคณะภราดา เริ่มด้วยการมอบหมายให้สถาปนิกเข้ามาสำรวจเพื่อเตรียมดำเนินการ ต่อมาได้รับความเห็นชอบจากอธิการเจ้าคณะเซนคาเบรียนแขวงประเทศไทย ให้ดำเนินการปรับปรุงบูรณะ โดยเปลี่ยนหลังคาภายในทั้งหมด ปรับระบบการระบายน้ำ เปลี่ยนฝ้าในระบบซับเสียง และปรับแต่งการจัดแสงสว่างภายในโบสถ์ การดำเนินการบูรณะในครั้งนี้ใช้ระยะเวลากว่า สาม เดือน ในงบประมาณกว่า สิบ ล้านบาท วัดน้อยเดลโรซาริโอแห่งนี้ได้เป็นที่ประกอบพิธีสำคัญหลายวาระ ทั้งมีการเยี่ยมเยือนของบุคคลสำคัญ ทั้งจากฝ่ายพระศาสนจักร อาทิ พระคาร์ดินัลไมเคิล มีชัยกิจบุญชู พระอัครสังฆราชกิตติคุณ แห่งอัครสังฆมณฑลกรุงเทพ ผู้เป็นนักเรียนเก่า Assumption Sriracha พระคาร์ดินัลลุยส์อันโตนิโอตาเกล สมณมนตรี แห่งสมณกระทรวงประกาศพระวรสารสู่ปวงชน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้ร้อยเอกไพบูลย์สุขเจตนี เป็นผู้แทนพระองค์ มาวางดินปลงศพภราดาซีมิออนอนุพัฒน์ เพชรายุทธชัย มิชชันนารีชาวฝรั่งเศสคนสุดท้าย ของคณะภราดาเซนคาเบรียนแขวงประเทศไทย และเมื่อวันพุธที่ สี่ กันยายน สองพันยี่สิบสี่ ในโอกาส แปดสิบ ปีของโรงเรียน Assumption Sriracha พลเอกพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคน เสด็จมาทรงเยือนวัดน้อยแห่งนี้ ทรงจุดเทียนและวางพวงมาลัย เพื่อคารวะพระแท่นบูชา พระรูปกางเขน รวมถึงพระรูปพระนางมารี และนักบุญยอแซฟ ถือเป็นพระราชวงศ์พระองค์แรกที่ได้เสด็จมาเยือนวัดน้อยแห่งนี้ ภายหลังการปรับปรุงบูรณะ บัดนี้การปรับปรุงบูรณะได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย เพื่อรักษาพระวิหารของพระเป็นเจ้าแห่งนี้ ไว้เป็นพื้นที่ประกอบพิธีการสำคัญของโรงเรียน เป็นพื้นที่แห่งการรำพึงภาวนาพักผ่อนจิตใจ และเป็นพื้นที่เพื่อการถวายนมัสการพระเจ้า และที่สำคัญยิ่งคือเป็นที่ประทับของพระเป็นเจ้า ผู้ทรงเป็นเจ้าของแท้จริงของโรงเรียน Assumption Sriracha แห่งนี้ สมดังข้อความที่ย้ำเตือนความจริงข้อนี้ที่ว่า นี่คือคฤหาสน์ของพระเป็นเจ้าและประตูแห่งสวรรค์